สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิก ทุกท่าน ที่นิยมสะสมพระเครื่อง แล้วก็เครื่องรางของขลังนะครับ วันนี้ก็ ผมนำพระ พระเครื่องนะครับเป็นรูปหล่อนะครับ มาให้เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านได้ รับชมนะครับ พระรูปหล่อ เนื้อทองผสมองค์นี้ก็เป็น รูปหล่อ ครูบาศรีวิชัยนะครับ วัดศรีสุพรรณนะครับจังหวัดเชียงใหม่ เนื้อทองผสมนะครับ สร้างในปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดนะครับ เนื้อหาก็ค่อนข้างจะเก่า เป็นโลหะที่ มีชนวน ของ พระชินราชอินโดจีนวัดสุทัศน์แล้วก็มีชนวนของ พระกริ่งหลายรุ่นนะครับของวัดสุทัศน์นำมาผสม นะครับ เนื้อหาก็ค่อนข้างจะ อมเขียวนะครับ แล้วก็ใต้ฐานก็บรรจุกริ่ง บรรจุกริ่งนะครับ จัดสร้างเพื่อนำปัจจัยนะครับสมัยก่อนนำปัจจัยบูรณะ พระวิหารนะครับของวัดศรีสุพรรณจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็รุ่นนี้ก็จะมีอยู่สองสองรุ่นองค์นี้เป็นรุ่นรุ่นแรกรุ่นรุ่นหนึ่งนะครับ แล้วก็รุ่นสองก็จะมีตอกเลขห้านะครับที่ใต้ฐาน ที่ด้านล่างนะครับตอกเลขห้าเลขห้าไทยนะครับ รูปหล่อโบราณนะครับครูบาศรีวิชัย วัดศรีสุพรรณนะครับ จังหวัดเชียงใหม่นะครับปี สองสี่เก้าเจ็ดนะครับ ก็พิธีใหญ่นะครับพิธีใหญ่ นะครับแล้วก็ ต่อมา เราก็จะมาชมพระรอดนะครับพระรอด พระรอดองค์นี้นะครับพระรอดองค์นี้พิมพ์นี้นะครับ เอ่อ ทางวงการที่เล่นกันมานานเล่นหากันมานานก็จะเป็น พระรอด เณรเบี้ยวนะครับ จะมีเณรจิ๋วเณรเบี้ยวนะครับยุคยุคเดียวกันนะฮะก็พศก็สองสี่กว่านะครับ โดยใช้พระสกุลลำพูนนะครับแล้วก็พระรอด พระพระรอดวัดมหาวันพระสกุลลำพูน ที่ชำรุดนะครับแตกหัก ก็มาบดผสมแล้วก็กดพิมพ์ใหม่นะครับ ทั้งหมดมีสามองค์นะครับเดี๋ยวจะให้ ไล่ ไล่ดูพิมพ์นะฮะ ว่าพิมพ์จะใกล้เคียงกัน พิมพ์จะเหมือนกันนะครับแล้วก็ องค์นี้ผิวค่อนข้างจะองค์กลางนี้ผิวค่อนข้างจะจะหลุดลุ่ยนะฮะ ส่วนองค์นี้ก็มีการ มีลงรักมา เกรดก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ด้านหลังก็ เนื้อเนื้อหาจะมีความละเอียดนะครับละเอียดเพราะว่า ผ่านการกรองมาอย่างดี ผ่านการกรองมาอย่างดีนะครับเนื้อหาเก่า เพราะว่ามีส่วนผสมของพระกรุสกุลลำพูน ผสมนะครับ ราคาเล่นหากัน ทางท้องถิ่นก็ หลักร้อยนะครับหลักร้อยถึงหลักพัน เพราะว่า ยังไม่มี คนที่ รู้จักมากนักนะครับ ก็บางคน เขาก็ไม่รู้จักว่าพระรอดพิมพ์นี้เป็นที่ไหนนะครับ แต่นี่ก็เป็นจะเป็น <coughs> รอดเนนเนนเบี้ยวนะฮะจะอยู่ในชุด เนนจิ๋วเนนเบี้ยวนะครับ จะอยู่ในช่วง แสงตานะครับพระรอดแสงตา รอดเนนจิ๋วพระรอดเนนเบี้ยวนะครับแล้วก็พระ กรุ เอ่อพระรอดกรุต้นลำไยนะครับ ส่วนทีนี้เรามาดูพระรอดอีกกรุ อีกอีกอีกกรุหนึ่งนะครับของลำจังหวัดลำพูน อันนี้ก็เป็นพระรอด กรุวัดอุโมงค์นะครับกรุวัดอุโมงค์ นะครับ กรุวัดอุโมงค์นะครับแล้วก็ ด้านหลังจะอุ้มอุ้ม ก็จะมี ลาดำนะครับ แล้วก็จะมี พวกขี้เหล็กนะครับ สนิมเหล็กนะครับขี้เหล็กนะครับติด ติดตามพระ ติดตามองค์พระอันนี้ก็เป็นพิมพ์ใหญ่นะฮะ พิมพ์ใหญ่กรุวัดอุโมงค์นะครับ วัดอุโมงค์จังหวัดลำพูนนะฮะ ไม่ใช่วัดมหาวันกุเก่านะครับถ้า บางคนที่ไม่เข้าใจ ที่ ที่ไม่รู้เขาก็ เขาก็ตีเก๊ไปเลยนะครับเขาก็ตีเก๊ไปเลยว่าเป็นพระเก๊พระฝีมือพระปลอม แต่ในความเป็นจริงแล้วเป็นพระ กรุวัดอุโมงค์นะครับจังหวัดลำพูน ส่วนราคาเล่นหากันก็ ท้องที่ ก็ไม่แพงครับ หลักร้อยนะครับแต่ก็เป็น เป็นพระที่มีอายุ มีอายุ ร้อยกว่าปีสองร้อยปีน่าจะได้นะครับเพราะว่าสร้างแล้วก็บรรจุไว้ นะฮะ แล้วก็มีพิมพ์ต้อนะครับทั้งหมดวันนี้ผม ให้ชมทั้งหมด สามพิมพ์นะฮะพิมพ์ต้อ พิมพ์องค์นี้พิมพ์ต้อนะครับ ก็เราจะสังเกตเห็นสนิม สนิมเหล็กนะฮะเกาะเกาะติดตามพระองค์พระทั่วไป อันนี้แคะไม่ออกนะครับเพราะว่าติด ติดในเนื้อพระเลยนะครับอันนี้เป็นพิมพ์ต้อ พิมพ์ต้อกรุวัดอุโมงค์นะครับจังหวัดลำพูนนะครับ องค์นี้ก็เป็นพิมพ์ใหญ่ พิมพ์ใหญ่นะครับ ก็ ล้อพิมพ์ วัดมหาวันกรุเก่าครับ มีเส้นน้ำตกมีอะไรหมดทุกอย่าง เนื้อหาก็ละเอียด มีความเก่านะครับมีความเก่าแล้วก็ มีลาดำ เนื้อหาละเอียดเนื้อนุ่มนะครับ องค์นี้ก็ ก็จะเป็นพิมพ์พิมพ์กลางนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์กลางกรุวัดอุโมงค์นะครับ จังหวัดลำพูน นะครับ ก็ ขอจบคลิป เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ก็ ถ้าชอบ กด กดติดตามแล้วก็ กดแชร์นะครับเพื่อให้ เพื่อนๆท่านอื่นได้ ได้ศึกษาแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ